เป็นสมณะหรือไม่เป็นสมณะ ขึ้นอยู่กับการรู้หรือไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทโดยนัยสี่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชาติ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลาย ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ มิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้น จะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้หาได้ไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชาติ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งอุปทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลาย ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้รู้ทั่วถึงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้ได้โดยแท้ ดังนี้แล